สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสาธิตการใช้งานเบสเบื้องต้นสำหรับ Smart Vision ของ ยี่ห้อ d s r i c นะครับ รุ่น CS หกสิบ ก่อนอื่นเนี่ยก็คือโปรแกรมสำหรับงาน Vision CS หกสิบ นะครับ จะเป็นฟรีดาวน์โหลด นะครับ แล้วก็ฟรี license นะครับ เมื่อลูกค้าติดตั้งเสร็จแล้ว ลูกค้า Open ตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็คือ โปรแกรมเนี่ยจะเช็คฮาร์ดแวร์ก็คือเป็นกล้อง CS หกสิบ อัตโนมัตินะครับ ว่ากล้อง CS หกสิบ เนี่ยเป็นเลเวลไหนนะครับ หลังจากนั้นให้ลูกค้ามาเช็คคลิกที่ตัว Connect นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว New Job หนึ่ง นะครับ มันจะขึ้นอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้คือหน้านี้คือผมสร้างเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมลบก่อนนะครับ อ่าโอเค จากนั้นนะครับ ลูกค้ากดมาที่ acquisition นะครับ จากนั้นให้กดไปที่ overwrite นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วกด trigger หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเก็บภาพขึ้นมานะครับ ตอนนี้สินค้าตัวอย่างนะครับของผมจะเป็นตัว barcode นะครับ จากนั้นนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะทำการ อ่านโค้ดนะครับ อ่าน barcode ว่า สินค้าที่เราปริ้นออกมาเนี่ยจะเป็นไปตามโค้ดที่ เราต้องการหรือไม่นะครับ ก็มันจะมีคำว่า locate นะครับ มีคำว่า detect นะครับ แล้วก็ count นะครับ measure นะครับ ตรงนี้คือเป็นฟังก์ชันการใช้งานของเขานะครับ ในในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะทำการอ่านว่า barcode ที่เราปริ้นออกมาเนี่ย ใช่ barcode ที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ทีนี้เราจะใช้ตัว detect นะครับเป็นหลักนะครับ กด barcode นะครับ จากนั้นก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้กรอบนะครับก็คือจะต้องอยู่ในกรอบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตัว barcode เนี่ยหลุดนอกกรอบนะครับ ก็จะเป็น status fail นะครับ จากนั้นให้ลูกค้ามากดที่ identify code auto ไว้นะครับ ก็คือมันจะเป็น auto อ่านโค้ดนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โค้ดที่ support อยู่นะครับ กด identify code นะครับ ลูกค้าจะเห็นตัวโค้ด แปด แปด ห้า ศูนย์ เก้า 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 สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ตัวนี้คือโค้ดบาร์โค้ดที่อ่านได้นะครับ จากนั้นนะครับโค้ดหนึ่งสองแปด setting นะครับ ตัวนี้คือจะเป็น minimum length ก็คือความยาวของเขานะครับ ตัวนี้นับได้ สิบสาม ผมก็จะใส่ไว้ สิบสาม นะครับนะครับ ทีนี้มาเป็นที่ contrast ก็คือความเข้มของ barcode นะครับ จะให้มันเป็น contrast แบบ low หรือว่าแบบ enhance ก็ได้นะครับ ก็คือ ตัวนี้จะคือความเข้มสูงอะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมก็ติ๊ก low low ไว้นะครับ จากนั้นนะครับตัว min barcode height นะครับ ก็คือจะให้สูง ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ default ที่มันอ่านได้คือ ศูนย์ สิบ นะครับเป็นพารามิเตอร์ของเขานะครับ accuracy นะครับก็คือจะความละเอียดของมันว่าจะให้ละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาแค่ผ่านๆนี่ใจก็ให้มันกึ่งกึ่ง fast เอาไว้นะครับ ก็คือมันจะประมวลผลน้อยกว่านะครับ จากนั้นนะครับก็คือตัว ดี พี เอ็ม ตัว marking นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแหล่งของ ต้นกำเนิดของเครื่องพิมพ์นะครับ อย่างเช่น Inkjet นะครับ แล้วก็ตัว อี ที ซี เอช อี ดี นะครับ attach นะครับ อันนี้เป็น no ไว้ก็ได้นะครับ image processing นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของทำให้โค้ดเนี่ย มันแตกต่างหรืออะไรเงี้ยครับ สามารถที่จะให้ ตัวโปรแกรมเนี่ยเช็คได้ง่ายขึ้นนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็น gradient นะครับ อะไรเงี้ยประมาณนี้ แต่ว่าผมจะใช้ตัว none เอาไว้นะครับ ก็คือ ปกติธรรมดาก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้ method ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของ เงื่อนไขนะครับ เป็นเงื่อนไขของ การ detect ว่าเราจะให้อ่านด้วยแล้วก็ ให้อ่านโค้ดเนี่ยตรงตามที่เราต้องการด้วยหรือไม่นะครับ ส่วน content นะครับก็คือจะเป็นส่วนประกอบของ Barcode นะครับว่าจะให้มี ตัวอักษรบางตัวที่เราต้องการอย่างเช่น เก้าเก้าเก้า อย่างเงี้ยครับก็ให้มันผ่านไปได้นะครับ start with นะครับก็คือ แปดสิบแปด อะไรประมาณนี้ แล้วก็ end with ก็คือ ศูนย์สี่ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงกลางมันไม่สน มันสนใจข้างหลังไอ้นี้สนใจข้างหน้า ไอ้ตรงนี้ก็คือขอให้มี ตัวเลขที่เรากำหนดมันก็ทำงานได้ หรือว่า equal ครับ ก็คือจะต้องระบุไปเลย อย่างเช่น แปด แปด ห้า ศูนย์ เก้า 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 สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับ เรียบร้อย จากนั้นนะครับเราก็กด identify code อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันของมันนะครับ เรียบร้อย ตัวนี้คืออ่านโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ ลอง test ในการกด trigger ปุ่มนี้นะครับ trigger นะครับ นะครับ ผมจะลองขยับโค้ดให้มันอยู่นอกเหนือ area นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ